เรื่องขาดทุนบ่มีอยู่แล้ว
บ่มีค่ะ
อืมนะ
ถึงแม้ว่าราคามันสามสิบบาทนี่ขายได้หมื่นกว่าบาทเฮาก็ยังได้อยู่เจ็ดพันอยู่
อืมครับ
ต่อเดือน
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานเกษตรมือทองของเรา พามาชมสวนมาเรียนรู้การทำแปลงหอมนะครับวันนี้หอมแบ่งสกลนครนะครับแต่ว่าสวนนี้จะเป็นของใครสวยงามขนาดไหนรายละเอียดเป็นยังไงติดตามครับวันนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะแนะนำซื้อหน่อยจากหน่อย
อ่าชื่อทิพยวรรณคำใสอินนะคะชื่อเล่นกะเจเจี๊ยบคนสวยค่ะ
โอ้ครับบ้านเฮาอยู่ไสนี่จะเจ็บสวนหอมเฮาอยู่บ้านหยัง
ค่ะ อ่าปลูกอยู่บ้านผู้น้อยค่ะหมู่สิบสองตำบลรูปเล่าอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร
เฮ็ดหอมมาจากปีละ
อ่าหกปีแล้วค่ะ
หกปีแล้วป้าด
หกปีค่ะหัวหน้าตรงค่ะ
เรียนรู้การเฮ็ดหอมมาจังได
อันดับแรกก็คือลองผิดลองถูกก่อน
ครับ
ก็ลองจนจนหูจักนิสัยใจคอมันแหละว่า
อืม
เป็นแนวใดจนประสบผลสำเร็จแล้วค่ะตอนนี้
กะใจคออ่ารู้จักอุปนิสัยใจคอหอมหอมเนี่ยมันมีอุปนิสัยจังไดนะครับหน้าฝนหน้าแล้งมันเป็นพันธุ์หยังหยังจังได
อ๋อคือมันมันเป็นพืชที่ดูแลง่ายค่ะหัวหน้าตุงค่ะ
อืม
อ่ะอันว่าแต่เฮาเตรียมดินของเขานี่ให้ให้ให้มันได้
ครับอืม
ค่ะ อันดับแรกก็คือเฮาไถไถเตรียมอ่าเตรียมแปลงแล้วเนาะค่ะอาทิตย์นึงแล้วเฮาก็มาหว่านขี้งัว
ครับ ครับ
แล้วที่นี้เฮาก็ไถ
อืมไทย
แล้วก็ไถตีบัดนี้ไถแล้วก็ไถยกร่องบัดนี้ยกร่องตีแปลงค่ะแล้วเฮาก็พอไถยกแรงตีแปลงแล้วเฮาก็
อ๋อครับ ครับ รองพื้น
รองพื้นด้วยปุ๋ยสามสิบเก้าหกค่ะ
อืมตอนนี้เขารองพื้นหลายปานใดครับ
อันไอหนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบ
หนึ่งไร่ต่อหนึ่งกระสอบอ๋อยี่สิบห้าเนาะ
ค่ะหัวตา แมนค่ะบ่ได้ใส่หลายเพราะว่าตัวนี้มันเป็นหัวปุ๋ยอยู่แล้ว
อืมครับผม
ค่ะค่ะ
วันนี้พอเจ๊เจี๊ยบรองพื้นแล้วก็เน็บ
แล้วก็เหน็บ
เน็บเน็บเสร็จปุ๊บเจ๊เจี๊ยบฉีดยาคุมป่ะ
ค่ะ อ่าเราก็เดินระบบน้ำไว้รอแล้วเนาะ
ครับอ่า
ค่ะพอเขาตีแปลงว่านปุ๋ยยังเรียบร้อยแล้วเขาก็เดินระบบน้ำแล้วก็เน็บ
อืม ครับ
ค่ะเน็บแล้วพอเน็บเสร็จปุ๊บให้น้ำก่อน
เน็บ อืมอืม
ให้น้ำแล้วเขากับท่านท่านดินเขามีความชื้นอยู่แล้วเขาก็ฉีดยาคุมไปได้เลยแต่ถ้าดินเขาไม่มีความชื้นก็คือต้องให้น้ำก่อนแล้วก็
ครับอืม ให้น้ำก้อนนะครับมาฉีด
แล้วก็มาฉีด
ครับ
ฉีดยาคุมของของบริษัทเขา
โตซิโตนะครับโตซิโตเพราะฉะนั้นพอฉีดยาคุมเนี่ยบ่มีผลต่อการเกิดของหอมมันวะครับ
ค่ะของซิโตค่ะ ไม่ไม่ไม่มีผลเลยแห้งแห้งเป็นผลดีก็เฮาเพราะว่า
อืม
อ่าเฮาสิบ่ได้ถอนหญ้า
อืมครับ
หญ้าก็สิบ่หลายคือจังซี่ล่ะครับ
ครับบ่มีหยาเลยเนาะเออ
บ่มีหญ้าอันนี้ก็คือมันคุ้มในหน้าได้นี่นี่เดือนอ่าสามสิบห้าวัน
ครับ อืมอืม
ค่ะตัวนี้
เพราะฉะนั้นก็คือคุมได้ขนาดนี้นะครับ
เดือนสามสิบห้าวันแล้ว ค่ะ
แล้วอ่าก็คือในนั้นเพิ่นได้เลยครับว่าตัวซิโตเนี่ย
ค่ะ
คุมการงอกของเมล็ดเท่านั้นไม่คุมการงอกจากหัว
แมนค่ะ ค่ะ
นะหัวหอมมันก็กระเทียมนี่สิครับว่าได้คุมอ่าก็บ่เป็นหยังคุมได้เลยนะครับ
ก็ได้ คุ้มกระเทียมก็ได้บ่มีบ่มีหยังค่ะ
พอตัวซิโตเนี่ยคุณภาพอยู่แล้ว
จ้ะ
พอที่นี่พอหอมเขาเกิดขึ้นมาได้ประมาณจากช่วงใดเขาสิมีการฉีดฮอร์โมน
เอ่อพอเราให้น้ำลดแล้วเนี่ยประมาณสักสองข้อมือ
หอมเกิดขึ้นมาได้สองข้อมือ
สองข้อมือค่ะ
ครับอ่า
มันอันนี้คือเฮาเฮากำหนดบ่ได้ว่าสิจักมือเพราะว่ามันมันก็แล้วแต่การการปลูกการดูแลของแต่ละคน
อืม ครับ อืม ครับ
ถ้าสองข้อมือแล้วเฮาก็เริ่มให้ฮอร์โมน
อ่า
ค่ะฉีดฉีดฮอร์โมนเลย
ฉีดฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนที่เขาสิใส่กับสิมีตัวซีวิวนะมีซีวิวมียูนิฟอร์ดเอ็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีแคลเซียมก็คือ
แคลเซียม
อ่าตัวแคนเคลียนะครับก็ฉีดช่วงนี้เองเนาะเพราะว่ายังหลายนะครับ
แม่นค่ะ ค่ะบ่มีหยังหลายค่ะแล้วขั้นขั้นเฮาอยากไอ้บ่อยากฉีดหลายเทื่อ
ครับ
เฮาก็ใส่อ่าข้าวดาวไปนำกันเพื่อไฟเพราะว่ามันสิลงปลายมัน
อืม เปียไฟความอ่า ครับ
ค่ะ
ปฏิการ
มันสิเฮ็ดมันสิเฮ็ดให้ปลายเฮาอยากใหม่เวลาหอมเกิดขึ้นมาค่ะนี่แล้วเฮาถ้าเพียไฟมันลงค่ะ
ครับอืม อืมนั่นเลยเป็นเทคนิค
ค่ะ
เทคนิคงานแล้วคือบวกเข้าดาว
แม่น บวกเข้าไปเลย
เข้าไปพร้อมกันเลยเลยครับ
ค่ะแม่นค่ะ
ทั้งฉีดชุดบำรุงพร้อมทั้ง
ค่ะ
ขาเพียไฟพร้อมนะ
ค่ะเฮาก็เบิ่งก่อนจักเจ็ดมื้อ
ครับ
ค่ะเฮาก็มาให้อีกเด้มันจะได้สามข้อมือได้บัด
อืม ครับอืม
สามข้อมือเฮาก็มาฉีดชุดเก่านี่แหละ
ครับ
แต่เพียง
ซีวิวยูนิฟอร์ดเอ็น
ค่ะ
แคนเซียมนะแคนเคียครับแล้วก็ตัวคิตตันเออคิตตันท่านี้เอ็กซีตัวครับ
ค่ะแมน อ่า ค่ะแมนอ่าเฮาก็บวกข้าวดาวเข้าไปนำ
เข้าดาวเข้าดาวคือเก่า
เอ่อแต่ที่นี่นั่นคือมันสิเริ่ม
เริ่มใหญ่แล้ว
เอ่อเริ่มใหญ่แล้วเด้บัดนี้
อืม
คือถ้าไม่อยากอยากฉีดดุเฮาก็คุ้มใส่อบอดไปนำ
อืมคุ้มใครมาพร้อม
คุ้มไข่ไปนำค่ะเฮาหอมเฮามันสิบ่ค่อยมีวงเขามารบกวนเลย
ครับโอ้
อ่า
อืมอันนี้คือการทั้งขาแมลงทั้งคุ้มใคร
แมนค่ะ
เขาใส่ยาโลเข้าไปน้ำก็ได้
ได้ค่ะได้แต่แต่ช่วงระยะนี้มันมันยังไม่ทันได้ปานใดดอก
ใส่ปะใส่เป็นเอฟ อ๋อยังน้อยอยู่
โรคมันยังไม่เข้า
ครับอืม
ค่ะ แต่ว่าถ้าต้องดูอากาศก่อนนะว่า ถ้าสมมุติว่าฝนมันตกชุก
ครับอืม
หรือว่าคันมีอากาศในแปลงบางบางพื้นที่แต่ละพื้นที่มันบ่คือกันที่ดินแต่ละคนมันบ่คือกัน
ครับ อืม
บางที่มันเป็นเชื้อราอยู่ในดินแล้วของแปลงเพิ่นน่ะของของไอ้แปลงที่เพิ่นปลูกน่ะ
ครับ อ่าอ่า ครับ
อ่า ถ้ามันมีโรคยุบหรือว่าโรคอ่าแบเฮใหม่ๆ
อืม ครับ
ค่ะ
เขาก็ใส่เมทาเล็กซิล
ใส่เมทาเล็กซิลหรือว่าเบนเอฟ
เบนเอฟก็ได้
เบนเอฟบวกเข้าไปนำ
บวกกันเลยเลยโอ้อืม
ถ้าบวกเข้าไปเลยมัน บ่ต้องมาฉีดหลายเทื่อคือคือเราให้วัคซีนเข้าไปเลย
ครับครับ อืม
ตั้งแต่อ่าเริ่มแรกเลย
ตั้งแต่เริ่มแรกเลยก็คือ
ค่ะ
ชุดบำรุง
ชุดบำรุง
แมลง
แมลงแล้วก็ยาโรค
แล้วก็ ยาโรคพร้อมกันเทือเดียว
ค่ะคือเบนเอฟไปเลยค่ะ
ครับ
ป้องกันไปเทื่อเดียวเลยฉีดไปบ่บ่บ่มีหยังหลายค่ะ
อืม
มีแค่นี้คือคือชุดบำรุง
อืม
พอระยะ อ่าบัดนี้มันสิเริ่มใหญ่ได้ค่ะหัวหน้าประมาณเท่านี้
ครับ ครับ
เราก็อ่าเสริม
เสริม
เสริมไอยูนิแพนเข้าไปหน่อย
อืมอืม
ยูนิแพนนี่มันจะทำให้เขียว
อ่าอ่าอยู่ที่แผ่นเขียวนะครับ
ค่ะยูนิแพนเขียวเนี่ยคือเสริมเข้าไปอ่า
จะสั่งสะโพก
สางสะโพกคือสางหลอด
กลางหลอดหอมครับ
สางหลอดหอมค่ะเข้าไปแค่นั้น
อืม อืมว่ามีหยัง
ก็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 ไม่มียังกระชิดไปเรื่อยๆแล้วเราก็ดูว่าโรคมันมีไหม
เออ ครับ
โรคมันมันเกิดโรคยุบบ่
อืม
ถ้าถ้าเกิดโรคยุบหลายเฮาใส่เบนเอฟอ่าสองสามครั้งแล้วจังซี่นะคะเราก็ต้องสับหน่อย
ครับ สลับอ่าสลับสลับยา
สลับยา
อืม
คือเปลี่ยนจากเบนเอฟเป็นตัวอื่นเป็น
ตัวอื่นเป็นรัด
ซับล่าก็ได้
เป็นซับลาก็ได้
หรือเอ่อยังก็คะเมทาเล็ก
เมทาเมทาลักซิล
เมทาเล็กซิลก็ได้ค่ะตัวตัวนั้น
อืม ก็คือสลับยาเพื่อป้องกันการดื้อยาเท่านั้นเอง
แมนค่ะ คือคือให้ให้ พืชอ่ะมันมันตื่น
ครับอืม
ตื่นยาตัวใหม่ค่ะดูดเข้าไปกินดีอย่างนี้นะคะ
ครับ แต่ว่าของเจ๊เจี๊ยบกับว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องโรคเรื่องอย่างไรเพราะเขาใส่วิธีการป้องกันเนาะ
ก็ก็เราดูแลตั้งแต่เริ่มต้นแล้วค่ะ
ครับอืมเขาป้องกันมาแล้ว
ยาชุดหนึ่งเขาซื้อนี่มันก็สิได้หลายเทือค่ะ
อืมจนลืม
สามเทือจนลืมสี่สามสี่เทือพวกเราจนลืม
หอมเนี่ยเขาใส่เวลาเก็บเกี่ยวใส่เวลาตั้งแต่เริ่มปลูกจนเก็บเกี่ยวนี่เขตเขาจากมือครับ
เอ่อถ้าปกติแล้วนี่มันต้องสี่สิบมือ
อืมครับ
หรือหรือสามสิบห้ามือ
ครับหอมแบ่งนะ
คือคือมันมันจะได้แต่เราต้องดูบางแปลงนี่คือเพิ่นบ่ได้ดูแลคือเฮา
ครับ
บางคนนี่เดือนเดียวก็ได้ถอนแล้วเพราะว่าถ้าเพิ่นไม่ได้ให้อ่ายาโรคหรือยาเชื้อรานี่ไปใบแฮมใบใหม่เนี่ย
อืม ครับ อืมอืมอืม
ตั้งแต่เริ่มต้นน่ะคือมันจะเริ่มมีอาการได้ค่ะ
ครับ อ
พอเริ่มืเริ่มคานนี่ก็เริ่มมีอาการแล้วบางคนก็ต้องได้ถอนเร็วเดือนเดียวก็ได้ถอน
ม อืม ประมาณ
น้ำหนักไม่มีตอนนั้นน่ะ
อืมยี่สิบยี่สิบห้าสามสิบมื้อนี่บ่มี
สามสี่มือนี่เพิ่นก็จะถอนแล้วคือน้ำหนักบ่ได้
ครับ อืมครับ
ข้อกับบ่มา
อ่า
อ่าถ้าเจอหอมถูกแบบนี้แล้วนี่ขาดทุนเลยหนูบอกค่ะ
ขาดทุนเลยเออ
แต่ว่าถ้าเราเอ่อบำรุงไปแล้ว
ดูแลดีมาตั้งแต่เริ่มต้น
ปลูกไปแล้วดูแลเริ่มต้นไปแล้วหอมมันจะได้สี่สิบวันเหมือนเหมือนที่หนูหนูลอกอยู่นั่นแปลง
ครับอ่าที่เราเมื่อกี้เนาะ
อ่า ที่ลอกเมื่อกี้นี่ค่ะตัวนั้นน่ะสี่สิบวันคืนนั้นเป็นเป็นอีกแปลงหนึ่ง
อืม อืม
ที่ดูแลมาแต่แรก
ครับ
คอก็จะมาเห็นไหม
อืม
คอก็จะมาสีก็จะได้
น้ำหนักก็ได้โอ้
น้ำหนักก็ได้ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เรื่องขาดทุนบ่มีอยู่แล้ว
บ่มีค่ะ
อืมนะ
ถึงแม้ว่าราคามันสามสิบบาทนี่ อ่ายังยังเขาปลูกหอมร้อยโลนี่
ครับ
มันจะได้อยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืมอืม
แต่ต้นทุนมันอยู่ที่เจ็ดแปดพันตั้งแต่ตั้งแต่การเตรียมดิน
เตรียมดินหัวพันธุ์หอม
เตรียมดินหัวพันหอมแล้วก็ให้ปุ๋ย
ปุ๋ยปุ๋ยยาด้วย
ฮอร์โมนยาด้วยมันจะอยู่ที่เจ็ดพัน
ก็
ร้อยโล
ร้อยโลครับ
ค่ะร้อยโลนี่อยู่เจ็ดพันเขาขายได้หมื่นกว่าบาทเขาก็ยังได้อยู่เจ็ดพันอยู่
อืม อืมครับ
ต่อเดือน
ต่อเดือน
ค่ะคือร้อยโลได้น่ะ
อ่าอาจจะจากพันหอมร้อยกิโล
อ่า แมนค่ะ
ขายมาปลูกแล้ว ตีเป็นกันออกมากะประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับ
แมน แต่ถ้าราคามันอยู่ที่สี่สิบห้าสิบมีกำไรเด้
อ่า
เริ่มมีกำไรได้หัวหน้าตัวเอง
อ่าครับ อืม
กำไรจะหลายขึ้น
ครับ
ค่ะบ่แม่นว่าเจ็ดแปดพันก็สิเริ่มเป็นหมื่นกว่า
กำไรก็สิเพิ่มขึ้น
ก็จะเพิ่มขึ้นค่ะ
ครับอืม
ขอแต่เฮาได้ดูแลและการให้ปุ๋ยให้ยานี่อย่าขาด
ครับ
เพราะว่ามันก็เหมือนกับพืชตัวอื่น
อืม
ที่มันต้องต้องกินทั้ง
ต้องกิน อ่า
ทั้งทางใบทั้งทางดิน
ครับ
ค่ะอยู่แล้ว
แล้วที่นี่ อ่าเรื่องการตลาด
ค่ะ
หอมเนี่ยผมเห็นหลายๆคนเขาบอกว่าปลูกเราจะไปขายใส่สิไปขายใส่ทางเขาเป็นยังไงนะครับ
โอ้ไม่มีปัญหาเลยเรื่องการตลาดนะ
คิดนะ ไม่คิดยากเลยเนาะอืม
ครับบ่ได้คิดยากเลยท่านเป็นว่าเอาผู้ใดปลูกไปแล้วหาตลาดบ่ได้ เจ๊เจี๊ยบ
เจ๊เจี๊ยบอ่าเอา
ก็หาให้คือเก่า บ่มีปัญหาหยัง
พันหอมเนี่ยพันหอมเนี่ยเจ๊เจี๊ยบขายปะ
พันหอมก็เอามาสั่งสั่งได้ค่ะเพราะว่ามีให้ตลอดอยู่แล้ว
สั่งได้ อืมเอาจะสิสั่งสิสั่งเบอร์อย่างไรบาทเนี่ยเบอร์โทร
จ้ะ อ่าเบอร์โทรเจ๊เจี๊ยบเนาะ
ครับ
อ่ามันจะมีสองเบอร์
อ่า
อ่าเบอร์หนึ่งก็คือศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่สอง
สามสี่สอง
แปดหนึ่งเจ็ดแปด
แปดหนึ่งเจ็ดแปด
ค่ะคันเบอร์นี้ว่าติดโทรไหม
แต่อีกเบอร์หนึ่ง
โทรอีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสี่
หกหกสี่
แปดหนึ่งห้าเก้า
แปดหนึ่งห้าเก้าโทรหาได้เลยครับเจ
ค่ะ โทรหาได้เลยค่ะเกี่ยวกับพันหอมค่ะ
เจ พันหอมนะครับครับ
สั่งได้ค่ะ
ครับมีส่งเก็บกันไปทางวัดเสมอเนี่ยเห็นวัดกำลังเตรียม
กำลังมีมีแล้วค่ะมีแล้วตอนนี้มีแล้วเก็บปลายทางได้
อ๋อแต่ที่ระบบเก็บไปทางได้พร้อมนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้า
แม้แต่โมเมนตาเมล็ดโมเมนตาหัวพันธุ์ด้วยค่ะ
ครับ
แม้แต่ยา
ยา
ยาก็สั่งได้ค่ะ
กระสร้างจากเจเจี๊ยบเลยครับเพราะเจเจี๊ยบเป็นศูนย์
แมนค่ะ ค่ะ
ครับเป็นศูนย์ยูนิไลฟ์ที่ต
เราเราบริการให้ทุกด้านอยู่แล้ว
ำตำบลหลุบเล่าเฮาครับมีทั้งหัวหอม
จ้ะ ค่ะ
มีพันหอม
ค่ะ
มีปุ๋ยมียานะครับ
ค่ะแมนค่ะ
แล้วก็มีองค์ความรู้ที่คอยให้คำแนะนำได้
ให้คำแนะนำแล้วกันให้คำปรึกษาได้ค่ะถ้ามีปัญหาอันใดก็
อ่า บ่มีปัญหาหยังทั้งสิ้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ จังเวลาเขา อ่าถอนเขาล่างเนี่ย มันมีปัญหาเรื่องเรื่อง ปลูกซ้ำปะ
อ่าถ้าปลูกซ้ำเนี่ยก็คือต้องไถเตรียมดินนานหน่อยจากปกติเฮ้าอาทิตย์หนึ่งตอนเตรียมแปลงใช่ไหมเราก็เพิ่มเป็นสองอาทิตย์
อืม ครับ เอาแค่นั้นเองเนาะ
แค่นั้นเองค่ะ
คือเพิ่มเวลาในการตากดินเพิ่มขึ้น
แมนค่ะเพิ่มขึ้นคือให้มันขาเชื้อราในดิน
เพราะ ครับ
นั่นนะจังหน่อยขาขี้
<laughs>
ขาขี้ลูกแปลงนี้นะปลูกสามครั้งแล้ว
นั่ง
ยังไม่มีปัญหาเรื่องยังค่ะ
ครับ พอส่วนมากทุกคนสิตกใจว่ามันปลูกซ้ำได้บ่ปลูกซ้ำได้บ่
ค่ะ แมน
มันบ่มีปัญหาอยู่แล้วขอให้ตากดิน
มันมีขอให้ตากดินได้
ครับนะอืม
ค่ะค่ะเชื้อราได้บางคนฝ้าวน้ำราคา
ครับ อืม
บอกว่าให้เตรียมดินก่อนเด้อจักอาทิตย์หนึ่ง
อืม
บ่บ่อาทิตย์หนึ่งได้ค่ะเอาสองมือไถเลยบางคนก็ไถปลูกเลยอย่างนั้นไม่ได้
ครับ อืม อืม
ถ้าถ้าถ้าเฮาอย่างนั้นเขาก็ต้องซอยอ่าเรื่องปูนขาวเข้าไปในจักหน่อย
ปูนขาวเข้ามานำครับ
ค่ะ
แล้วที่นี่ของของเขาเดี๋ยวเขาใส่พันหอมพันหยังครับ
เอ่อพันหอมนี่มันจะเป็นระยะ
อืม
มันจะเป็นฤดูกาล
ครับ
ค่ะอย่างอ่าช่วงหน้าร้อนเนี่ยเราจะใช้พันธุ์ไต้หวัน
ครับ
ของนครพนมค่ะ
อืม
อ่าแล้วก็ช่วงระยะฝนนี่เราเราจะใช้ของลับแล
รับแลครับ
ค่ะมันจะเป็นพันธุ์จ้อยพันธุ์อาลาดพันธุ์อย่างก็ได้ขอแต่เป็นลับแล
ครับอืม
เพราะตอนนั้นพันธุ์หัวเขามันจะแข็ง
อืมจะทนโรคกว่า
ค่ะ จะทนโรคกว่า
ครับ
พอพอเข้าฤดูอ่าปลายฝนต้นหนาว
อ่า
เราก็ใช้พันธุ์อ่า อะไรก็ได้เพราะว่ามันอากาศมันเย็นดินเย็นคือเขาปลูกพันธุ์หยังก็ได้ดูแลง่ายค่ะ
ครับ อื ม ปลูกง่ายช่วงนั้นครับปลูกง่าย
ช่วงช่วงหนาวแต่ก็ต้องทำใจเรื่องราคานิดหน่อย
อ่า
ค่ะ
<laughs> ผู้ใดก็ปลูกได้นะ
แม่นค่ะ
บัดนี้ งามบ่งามเนาะเข้าไปเบิ่งแปลงกันเนาะ
อ่ะไปค่ะไปเลยค่ะ
ไป ไปเข้าไปเบิ่งแปลงกันนะครับว่างามบ่งาม
ค่ะ มาดูค่ะมา
มาเริ่มได้เลย ตอนนี้เขาใส่เขาใส่ขี้เกี่ยวกับเขาใส่ขี้งัวรองพื้น
เห็นไหมคะ ใส่ขี้งัวรองพื้นค่ะ
แล้วก็ใส่ ปุ๋ยยูโอนิกสามสิบเก้าหก
แมนค่ะนี่ดูดินค่ะหัวหน้าตุงค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเราเราใช้ยูนิคแล้วนี่ดินมันจะเขียวเขียวกว่าที่เฮาบ่ได้ใส่
ครับ โอ้นี่แหละครับ
เพราะว่ามันมันจะดึงสารอาหารจากดินนี่ขึ้นมา
อืมอืม
มันจะทำให้ดินเรามันเขียว
ครับ
ค่ะแล้วต้นหอมเรานี่หอมนี่มันยังไม่ถึงสามสิบวันนะ
ครับ
หัวหน้าตุงยี่สิบห้ามื้อ
อ่า ยี่สิบห้าเมื่อ
ค่ะหอมยี่สิบห้าวันเพราะว่า เราเหน็บแล้วอ่า เราเหน็บวันที่สิบ
ครับ
สิบเมษา
อ่า
แต่เราไม่ได้รดน้ำวันนั้น
ครับ
กลัวสิได้รดน้ำกับวันที่สิบสี่เหรอ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยวนี้วันที่เท่าไหร่
แล้ว วันนี้วันที่สิบห้า
สิบห้าค่ะ
ครับมือนี้งั้นออก
อ่าต้องเพื่อเพื่อมันงอกอีกเด้อาทิตย์หนึ่งค่ะหัวหน้าตุงต้องตัดออกอีกห้ามือ
ครับ อืม ครับ
เพราะว่าอ่าห้าวันมันจะเริ่มงอก
อ่าอ่า
มันก็จะเป็นหอมยี่สิบห้าวันนี่หอมยี่สิบห้ามือบ่ทันพอเดือนเลยค่ะ
อืม ครับ
นี่หัวหน้าตุงนี่เบิ้งนั่นนี่ ถ้าถ้ามันเต็มอ่าสี่สิบห้าวันอย่างตัวนั้นใช่ไหม
เลือก ครับอ่ากลุ่มนั้นอืม
ตัวนั้นตัวนั้นนะมันจะสวยนี่หอมยี่สิบห้ามือนี่
อืม
ถือว่าได้ซ้ำนี่นี่ถือว่าโอแล้วค่ะเท่าเท่ากับอ่าหอมสามสิบวันของลูกไร่และที่เขาดูแลไม่ไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่
โอ้ ไม่ไม่เต็มที่เท่าเท่าไหร่ครับ
แมนค่ะนี่ค่ะเบิ้งเบิ้งหลอดมันนี่
อืม หลอดหอมก็เริ่ม
หลอดหอมก็เริ่มมาค่ะหัวหน้าตุง
หลอดหอมก็เริ่มมาแล้วนะครับ
แมนค่ะนี่
อืม ทีเราก็สร้างสะโพกเริ่มสิสร้างแล้วตัวเนี้ย
อ่า สางสะโพก แมนค่ะ
อืม
ก็เราเราเริ่มให้ชุดให้สะโพกแล้ว
ครับอ๋อเริ่มให้ชุดสะโพกแล้วนะครับเนี่ยอ๋อ
ค่ะ แมนค่ะเนี่ย เริ่มเริ่มมาแล้ว
หลอดหอมมาแล้วจะ
ค่ะมาแล้วสะโพกก็เริ่มมา
สะสะโพกก็กำลังเริ่มแล้ว
ค่ะถ้าอยากได้สะโพกเนี่ยให้อ่าใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ สูตรสิบแปด
อืม สิบแปดสิบแปดสิบแปดอืม
หรือสิบ ค่ะ ตัวนี้
โอ้สุดยอด
ค่ะเพราะว่ามันเริ่มมาเพิ่งเห็นบ่เบื้องดินเดินหัวหน้าตุ้งเบื้องดิน
นี่ครับ อ่า อ๋ออืม
ดินเฮามันสีแหล่นี่เลยเด้
ดิน คือดินแบบนี้แสดงว่าดินมีฮิวมัสมีความสมบูรณ์
แมนค่ะ
อืม
อ่า
นะอันนี้แปลงนี้จักไรครับ
แปลงนี้เราปลูกประมาณหนึ่งไร่
หนึ่งไร่นะครับ
ใช้หัวพันสามร้อยโล
หัวพันสามร้อยกิโล
ค่ะสามร้อยกิโล
ปลูกที่นะจักหน่อย
ถ้าถ้าได้ผลผลิตนี่คิดว่าตัวนี้มันจะได้อยู่ประมาณสองตัน
สองตันนะครับ
ถ้ามันเต็มสี่สิบวัน
ครับอืม
สี่สิบวันโลละสามสิบบาทสองตันไม่เท่าไรหัวหน้าตุง
สี่สิบเมื่อสองตันสามสิบบาทค่อย
อืม เท่าไรอ่ะ หกหมื่น
หกหมื่น
เออ
นิดนิดเกินเคืองแสน
เกิน
สี่สิบห้าสี่สิบเมื่อ
สี่สิบห้าสี่สิบวัน
สี่สิบห้าอ่าสี่สิบสี่สิบห้าวัน
ใส่ใส่สี่สิบมือกับพ่อค่ะเดี๋ยวนี้แม่ค้าก็โทรมา
ครับอืม
แล้วเดี๋ยวนี้
แล้วเอาทำไมแล้วทำไมเนี่ย
เอาโอ้ยบ่ทันได้เอาน้ำหนักยังบ่มา
อ่า
อืมต้องรอน้ำหนักก่อน
อืมนะครับ
จ้ะ นี่ สามร้อยโล
ครับก็ วันนี้ทีมงานเกษตรมือทองก็ต้องขอขอบคุณเจ๊เจี๊ยบคนสวยนะครับจาก
ค่ะ ค่ะ
เจ้าของผู้บริหารศูนย์ ยู เอส ซี ของยูนิไลฟ์เราที่ตำบลหลุบเลา อำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับสำหรับสมาชิกเราท่านไหนนะครับสนใจเรื่องหอมสนใจอยากเรียนรู้อยากชมแปลงจริงนะครับก็ ติดต่อทางเจ๊เจี๊ยบได้เลยเบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับอีกครั้ง
ศูนย์เก้าห้า หกหกสี่แปดหนึ่งห้าเก้าค่ะหรืออีกเบอร์หนึ่งก็คือศูนย์หกห้า สามสี่สองแปดหนึ่งเจ็ดแปดค่ะหัวหน้าตุง
อ่าโทรติดต่อติดต่อได้เลยครับเจ๊เจี๊ยบ
สองเบอร์ค่ะ เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะบ่มี
มี อ่า บรับเฉพาะเวลานอน
ดับ แมนค่ะ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้น สำหรับวันนี้เราก็ขอขอบคุณทางเจ๊เจี๊ยบมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนในครั้งต่อไปเราจะพาไปชม พืชอะไรที่ไหนนั้นติดตามเรานะครับอย่าลืมกด ไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้เราด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเกษตรมือทองครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแมนค่ะมันจะขยายมันยังเก่า แต่น้ำหนักดีเลยค่ะ อ่า